จะพาไปดูโรงเรียนใหม่น้องบัวนะคะ
ชื่อโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ค่ะ ก่อนไปดูน้องบัว กดไลค์กด subscribe ให้แม่เกดกับน้องบัวด้วยนะคะ ขอห้าร้อยไลค์เลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
พ่อกับแม่ต้องดูหนู นาทีเดียวนะ
ลงมาลงมา
ดูหนูกี่นาทีเดียวนะ โอเคไหม โอเคแล้วก็ไปนะไม่เกด ไม่รับ
แต่เดี๋ยวเราต้องไปซื้อชุดนักเรียนก่อนไง
อย่าดู
เฮ้ยชุด
แน่นนะเนี่ย
ไม่งั้นขอคุณครูเปลี่ยนก็ได้ถ้ามันแน่น เล็กไป
ติดพุงครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อ อืม
เดี๋ยวหรือว่าจะ ไม่ค่อยเหรอตัวพอดี โอเคไหม
ออก ไหนเฉยๆดิ
มันควรจะประมาณไหน
ไหน